ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.iseeyou นะครับ หลังจากสอบเสร็จผมก็กลับมาแล้วนะครับ มาลงสุสานกับน้องมิกนะครับ น้องมิก โอเค วันนี้เราก็ลงกันแบบชิวๆเช่นเคยนะครับ วันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับ เรามาโฆษณากันเลยวะทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค เราจะลงเฉพาะสุสานชั้นหนึ่งเช่นเคยนะครับก็รอบนี้ก็เป็นตอนที่แปดนะครับสำหรับการลงสุสานของเราใช่หรือเปล่าใช่แหละ อืม โอเค ตอนนี้ตัวอื่นจะไม่ตีกันใช่ไหมครับ เนื่องจากจะให้หมอตีตัวเดียว โอเค หมอก็โดนล็อกขาอีกเอาเยี่ยม เยี่ยมเหี้ยเลยเนี่ย โอเค เดินไป จัดการมาครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนไม้เท้า เฮ้ยน้องมิกหายไปไหนวะ เฮ้ยอย่านะน้องมิกอย่าตีนะ ให้หมอตีครับให้หมอตีขอร้อง ตีด้วยไม้เลเวลสองครับเพิ่มการ drop item กันสักหน่อยครับ มันเป็นสูตร ของผมเอง สูตรเกียนอย่างแรงครับ พอครับ ดาบไม่ตีละ หมอไม่ใช้ skill อีก มึงจะบ้าไปไหนเนี่ยโอเค เอาดาบไปยืนชมวิวเลยครับก็ให้หมอตีดอกละร้อยเนี่ยแหละ ตีกันกว่าจะตายเอามันใบ skill อีกกำ กำไปไอ้เชี่ย โอเคมันใบกูอีก มันจะใบสักกี่นาทีเนี่ยตีดอกละหนึ่ง นี่ นี่ดอกละสาม นี่ <laughs> เฮ้ยมันจะใบกูนานทำไมวะ ว้า เอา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 หายแล้วหายแล้ว เรียบร้อย จัดกับจัดจัด จัดแม่งมัน เฮ้ยไม่ตายวะ ตายตายตายดิเว้ย โอ้ยน้องมิต้องช่วยแล้วครับตอนนี้ ทนดูไม่ไหว เอ้ยเสียงอะไรวะ มันน่าจะเข้ามาในใหม่นะครับเสียงเลอของเพื่อน โอเค มันไม่ตายวะ เย้ตายแล้ว ตกไหมวะสุสาน เฮ้ยไม่เห็นเลยวะ ไม่เห็นเลย อ้าวสูตรนี้ไม่ตกครับ สงสัยลงศูนย์ห้ามันเลยไม่ตก กำ อด โอเค อดไม่เป็นไรเราก็มาลุ้นของนะครับลุ้นของนะ โอเคลุ้นของครับลุ้นของ โอเคเปิดมา เก็บช้าอีกด้วย โอเคได้แต่โสมนะโสมเอาไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย แบบสูง หลบเก้าแม่งกูคิดว่ากันเก้า โอเครวมสิบเอ็ด แล้วก็วิยี่สิบสองนะครับสำหรับตัวดาบก็ไม่ได้อะไรเลยโอเค ตัวโมล่ะ ตัวโมก็ไม่ได้ไม่รู้ได้หินเหี้ยอะไรครับโอเค ครับสำหรับคลิปนี้ในการลงสุสานนะครับลงเฉพาะชั้นหนึ่งเราก็ลาไปก่อนครับผม TheMr.iseeyou ครับกับน้องมิกนะครับผม โอเค อดแฮว โอเค บ๊ายบายครับผม